ว้าว ฮีว้าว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  โอ้ my god ตาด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 าโอ้โหโอ้โหนี่คือรถไอศครีมมาแล้วจ้า ไอศครีมมาแล้วจ้า เอ้ยตามด้วยพี่เป็ดไปเลย โดโดโดพี่เป็ดพี่เป็ดไอศครีมเย้ปลานีโม่ก็มา ว้าวนีโม่ ตายชนเข้าช้าง เฮ้ย ไดโนเสาร์ อูฐ ว้าว เจ้าหญิง ขี่จักรยาน ดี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 ไปเลยยูฮู ว้าวไปแล้ว เฮ้ยกัปตันอเมริกา เจ้ากัปตันอเมริกา โอ้ว้าวมันไปแล้วทุกคนมันไปแล้วกัปตันเจ้ากัปตันอเมริกา แล้วก็นี่คือเจ้าไดโนเสาร์ทีเล็กซ์ สู้กันเลยกับเจ้ากัปตัน โอ้ my god เย่ โอ้ยเจ้าปลานีโม่ก็ลอยมา เอ๊นี่คือไดโนเสาร์ สองตัวเลย อย่า โอ้เจ้ากัปตันอเมริกาจะลอดท้องเจ้าไดโนเสาร์ซะแล้วเจอกับไดโนเสาร์คอยาวมา โอ้ยเหยียบมันไปเลยตุ้ยเหยียบไปแล้วโอเคทุกคนวันนี้ลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่วันหน้าแล้วกันนะครับ